สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เรายังคงอยู่ในอ่าอะไรนะ การแข่งขันของคุณ จี ที โอ Onizuka เช่นเดิมนะครับ เจ้าของห้องผู้ใจดีนะที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำได้นะครับ ก็ต้องขออาขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะอ่าเริ่มจากทีมงานฝั่งซ้ายนะครับ คุณเอ่อแจ็คกี้วิลล่านะครับ อิรักสีส้มนะฮะแล้วก็ตรงนี้คุณ เอส ดี อเมริกาสีเหลืองนะฮะ แล้วก็คุณ เอส เอ นะฮะ อิรักสีฟ้านะครับ หรือคุณซาก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะ ไม่ใช่สิ ไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย โอเค ฝั่งขวานะครับ คุณฮันเลสนะครับ อเมริกาสีแดงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ เอส เอส ซี ทัวทัทรานะฮะ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ ห้าห้าห้า มีมี่นะครับ อเมริกาสีเขียวนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อเมริกา โอเค อเมริกาสองทัพเลยนะครับ ฝั่งขวานะฮะ เป็นพันธมิตรสอง สองทีมสองทัพนะครับผม โอเค สีส้มออกฟลักมาแล้วนะครับ แล้วยังไงต่อครับ สีส้มนี่ใครนะ แจ็คกี้วิลล่านะฮะ คุณแจ็คกี้ของเรานะครับ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์เอ่อ อะไรนะ คนไทยเล่นแข่งกันนะฮะ มีแต่ระดับฝีมือดีทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า บอกไว้เผื่อผู้ชมหน้าใหม่เข้ามาดูนะฮะ แนะนำแนะนำ สามารถเอาไปศึกษาได้นะครับ ตอนนี้ Rocketeer ของใครวะเนี่ย สีเหลืองใช่ไหมเออ Rocketeer สีเหลืองนะฮะ บินมาแล้วครับ ยิงโรงรถของสีแดงก่อนเลยนะครับ สีแดงสร้าง ไอ เอฟ วี ออกมา ไล่กลับไปได้ทันนะ แล้วสีน้ำเงินสร้าง flak นะครับ แต่ดูเหมือนว่าไฟจะดับนะฮะ โอเค สร้างโรงไฟฟ้ากลับคืนมาแล้วนะครับผม ยังไงครับ ยังไง ยังไง สีเหลือง อ่า กลับมาบ้านก่อนนะครับ สีส้ม ไรโนออกมาแล้วนะฮะ โอเค เขียว ยังไง สงบสุขอยู่นะครับ ช่วงนี้ ช่วงต้นเกมนะ ไม่มีอะไรมาก โอเค เรดาร์มาแล้ว เอ่อ Harrier อาจจะต้องมาด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเล่นแนว support ให้เพื่อนนะฮะ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะ จริงๆมัน มันไม่ มันไม่ใช่ทิ้งระเบิด มันเป็นการยิงจรวดมากกว่านะ ยิงจรวดต่อต้านภาคพื้นดินนะ อะไรอย่างนี้ แล้วยังไง สี สีเหลือง drop จี ไอ มุมขวาเลยเหรอครับ แต่สีแดงเขาเป็นพันธมิตรนะฮะ คุณฮันลิสนะครับ มี Rocketeer นะครับ เอา Rocketeer มาเคลียร์นะ โอเค สร้างสนามบินข้างฐานสีน้ำเงินด้วยนะครับ นี้ จี ไอ สี่ตัววิ่งมาตายทิ้งเฉยๆนะนี่ ทำอะไรครับเนี่ย โอ้ไม่มีคำสั่งคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ เอส ดี คุณสีเหลืองคือสั่งให้มันเดินมาตายเฉยๆเลยเหรอฮะ อย่างน้อยๆน่าจะทำ damage ซะหน่อยนะฮะ นี่ทำลายโรงทหารไปก็ได้นะ โอ้รู้สึกเสียดาย จี ไอ เมื่อกี้มากเลย เออ แต่ตอนนี้สีแดงก็ drop บ้างนะฮะ โอเค สีเขียวรวมกันตรงนี้กะจะเข้าแต่ก็เข้าไม่ได้นะฮะ ต้องกลับมากันบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าสีส้มบุกนะฮะ โอเคบุกไปได้นิดนึงก็ต้องถอยนะครับเพราะมีสีน้ำเงินขึ้นมาช่วยนะฮะ แล้วข้างล่างเราว่าไงครับโอ้โหกองทัพ สีฟ้าอย่างใหญ่เลยนะครับแล้วสีเหลืองอ๋ออยู่นี่นะฮะ มีกริซลี่กับ Rocketeer คอย support นะฮะ drop จี ไอ เพิ่มอีกแปดตัวใช่ไหมแปดนะแปด แปด unit พิเศษของฝั่งอเมริกานะ ยังไงครับโอ้โหบุกเข้ามาแนวป้องกันแบบแน่นหนามาก จี ไอ ตั้งป้อมปุ๊บสร้าง P-Box ขึ้นมาอีกมี Rhino ของสีน้ำเงินลงมาช่วยด้วยนะฮะคุณ เอส เอส ซี ทัวทาทรานะฮะชื่อยาวมาก ยังไงครับทีมงานฝั่งซ้ายต้องถอยกลับไปก่อนนะครับผมโอ้โห เฮ้ยคีรอฟมาแล้วครับคีรอฟของใครครับสีส้มนะครับโอ้โห ไปทแลบ ไอ ซี มาเรียบร้อยครับ Desolator อยู่ในบ้านอีกสามตัวนะฮะจังหวะนี้ไหนมาดูซิ ทีมงานฝั่งขวานะครับน้ำเงินกับแดงก็สามารถบุกขึ้นมาจ่อหน้าฐานสีฟ้าได้แล้วนะฮะซึ่งมีสี สีแดงเอ้ยสีเหลืองคุ้มกันแล้วสีเหลืองก็ขึ้นไปนะโอ้ สีสีเขียวส่ง Rocketeer มายิงสนามบินก่อนนะฮะโอ้ยเสียดายมากเลย แล้วยังไงครับก็เข้าต่อนะฮะจังหวะนี้ทีมฝั่งขวาพอได้บุกปุ๊บนี่คือบุกไม่หยุดเลยนะฮะ แต่ว่าด้านบนนี่เปิดไว้นะครับ อ๋อสีเขียวต้องจำเป็นต้องกลับมาบ้านนะมากันบ้านไว้มีเอ่ออะไรนะคีรอฟบินมาแล้วฮะยังไงครับ กันไหวไหมฮะแต่ตอนนี้ไฟดับไปแล้วนะครับผมเออโหย สร้างป้อมสอยมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ไอ วี ต้องมานะครับเยอะๆเลยนะฮะ ยังไงครับขายทิ้งนะครับไม่ให้ทำลายทิ้ง สีฟ้ากดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะเพราะว่าเจอสีแดง ไล่บุกนะครับผม เดี๋ยวยังไงครับสีเหลือง สีเหลือง จะกันบ้านอยู่ไหมครับเหลืองบินไปบินมาอยู่อย่างนี้นะฮะเหลืองไม่น่าจะไหวนะครับถ้าจะสู้กับ Rocketeer ของสีแดง มีสีเขียวมาไล่ต้อนอีกนะครับโอ้โหสงครามอากาศยานนะฮะ แล้วอะไรครับเนี่ย Desolator ของสีน้ำเงินมาด้วยนะฮะ โอ้อย่างมันเลยครับเกมนี้อย่างเดือดนะครับทุกหย่อมหญ้า ได้สามบังด้วยนะฮะฝั่งสีน้ำเงิน Rhino สามบังนะครับ Power Offline ไปนะฮะฝั่งสีแดงทำไมครับ เจอ Rocketeer ของใครมายิงเนี่ยเอาไม่ใช่ในของเพื่อนนี่หว่า เรียบร้อยเข้ามาแล้วยังไงครับ ยิงโรงเก็บแร่ลงเอ่อโรงเก็บแร่ตายเออทุยพังไปแล้วนะฮะโอเคสีเหลืองแตกแน่นอนครับไม่ต้องสนใจเอ้ยไม่ต้องคิดมากนะฮะ ตรงนี้น้ำเงินเข้าสีส้มครับ Desolator วิ่งมาอย่าปั๊มนะครับถ้าปั๊มเนี่ยตายหมดนะฮะ เพื่อนก็ตายด้วยนะครับเรียบร้อยครับกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของ เอส เอส ซี ทัวทาทราคุณเมมี่แล้วก็ฮันเลสนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ